สิ่งที่ได้จากโปรแกรม Abundance ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองได้มากที่สุดเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องของระเบียบวินัยค่ะ ที่เราจะต้องแบบเหมือนต้องมาทำการบ้านทุกๆวันอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามอารมณ์ ตามความรู้สึกแบบอยากทำอะไรตอนนั้นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับการที่เราได้เข้าโปรแกรมเนี้ยแล้วเราแบบเหมือนมีคน control ว่าเราจะต้องแบบทำอะไรบางอย่างให้ออกมาภายในทุกๆวันเนี่ย คือมันทำให้เราแบบว่า เราเอาชนะใจตัวเองได้ค่ะ แล้วเราก็แบบเหมือนมี สิ่งสิ่งที่เราต้องการออกมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเหมือนในหัวเป็นคนที่แบบชอบคิดอะไรเยอะมาก แต่การลงมือทำระหว่างทางแบบซอยย่อยมาเราแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเบื้องต้นที่รู้สึกว่าได้ค่ะ ก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหมือนระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นภายนอกเนาะ ส่วนเรื่องภายในเนี่ยที่ตัวเองรู้สึกว่าได้มากๆเลย ก็ <laughs> เดี๋ยวขอคิดนิดนึงนะคือมีหลายเรื่องมากนะคะ เรื่องภายในที่รู้สึกว่าได้มากๆเลยก็คือการที่แบบเหมือนได้เห็นคุณค่าค่ะของตัวเอง คนรอบข้างแล้วก็สิ่งต่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆเราได้เหมือนโดนแบบปลูกฝังเลยได้พอรู้เรื่องแบบพลังบวกมาอยู่แล้วนะคะ แต่พอเราแบบ ไม่ได้ทำมันทุกวันนะคะ มันก็เหมือนเราไม่ได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวในแต่ละวันว่า เอ้ย วันนี้เราควรจะเขียนสิ่งดีๆของเราคืออะไร หรือว่าวันนี้เราเกี่ยวกับเรื่องของเงินก็ตามอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยคุณค่าของเงินนะ การมาของเงินเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือรู้สึกว่าภายในจิตใจของเราเนี่ยสิ่งที่ได้มันคือการที่เราแบบกลับมาเห็นสิ่ง กลับมาเห็นคุณค่าอะไรเงี้ยสิ่งต่างๆรอบตัวของเรา ที่มันแบบบางทีเราก็มองข้ามมันเนาะแต่พอเราได้มาทำ Abundance เนี่ยมันทำให้เราแบบว่าได้คิดเรื่องราวเหล่านี้ได้รู้สึกรู้คุณเรื่องราวเหล่านี้ค่ะรู้สึกแบบขอบคุณเนาะกลุ่มนี้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมันเป็นแบบพลังที่แบบดีมากๆเลยค่ะ เลยค่ะส่วนตอนนี้นะคะสิ่งที่แบบกำลังทำอยู่ ก็มีอย่างแรกค่ะก็เป็นนายหน้าอสังหานะคะก็เป็นเกี่ยวกับการเช่าการขายค่ะแล้วก็อาทำเป็นเรียนต่อ ส่งเด็กนะคะไปเรียนต่อที่อินเดียซึ่งอันนี้เนี่ยตอนนี้ก็ยังยังไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แบบ ทำคลิปอะไรไปนะคะ แล้วก็อย่างที่สามที่เราแบบชอบมากเป็นแบบ passion ก็คือการแบบเขียนเพลงนะคะแล้วก็ร้องเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นสามอย่างที่เรา กำลังทำอยู่นะคะ สำหรับโครงการที่โครงการที่จบยี่สิบเอ็ดวันไปเนี่ยก็รู้สึกว่าชอบโปรแกรมแบบนี้ค่ะอยากจะเข้าร่วมต่อนะคะแล้วก็อยากวางแผนตัวเองในเรื่องที่แบบเราชอบที่จะแบบเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่างยี่สิบเอ็ดวันเหมือนกันอยากจะแบบเหมือนสร้างนิสัยแบบอย่างหนึ่งขึ้นมาก็คือนิสัยเกี่ยวกับระเบียบวินัยนั่นแหละค่ะ ก็รู้สึกแบบดีมากๆก็เลยแบบรู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ อ่าสำหรับคุณวินที่สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วก็จริงๆเราแบบก็ไม่ได้รู้จักแบบทุกคนอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกมันเป็นพลังงานที่แบบดีมากอะไรเงี้ยที่เราได้มาอยู่ในกลุ่มนี้เพราะว่ามันเหมือนเป็นเป็นเกราะป้องกันอย่างนึงที่แบบเมื่อก่อนถ้าเราไม่ได้อยู่กลุ่มเนี้ยบางวันเราก็เจอเรื่องพลังลบมาเจอนู่นเจอนี่มาเราก็เหมือนแบบว่าเราก็ไหลไปตามสิ่งนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับกลุ่มนี้มันทำให้แบบว่าทุกๆวัน ที่เราได้เข้ามาเนี่ยมันเหมือนทำให้เราได้เติมพลังดีๆ ก็เลยอยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เจอโปรแกรมนี้ ขอบคุณที่สุดเลยสำคัญเลยขอบคุณคุณแม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณแม่ก็เลยเข้ากลุ่มนี้มาแบบว่าคุณแม่แบบใจเย็นขึ้นแบบเป็นคนแบบว่า เรารู้สึกว่าแบบ เขาแบบว่าโอเคขึ้นมากๆอะไรเงี้ยก็เลยเข้าตามคุณแม่มาก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ คุณนันมากๆทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ